สนับสนุนโดย ใช้ดี ครีมกันแดดสูตร Cooling Sunblock SPF 50 เนื้อครีมบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ได้มากถึง 50 เท่า
เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่ไงโดนแล้ว
คือมันมากคือหลุดตลอดอ่ะ
โอ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไม่ใหญ่เท่า ไม่ใส่หรอก สวัสดีค่ะ ตอนนี้หญิงอยู่เพชรบุรีนะคะ มารอลุงนัดกันตอนตี 5นี่ประมาณตี 5กว่าแล้วนะคะ ยังไม่มาเลย สุดยอดสายตลอด
มากันแล้ว วันนี้ออกสายนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราเนียนๆไปกันเลยดีกว่าไป
โอ้ยลุงช้าตลอด กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้โหบ่นเป็นคนแก่ไปได้อะไร
เร็วๆเลย
เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมันก็มาออกเร็วนู่นนี่นั่นโอ้บน สุดท้ายก็ เสียเวลา คือผมพร้อมอยู่แล้วไงผมชาร์จผมเตรียมทุกอย่างแล้วไปถึงปุ๊บนี่ผมคานเข้าหมายยังได้เลย ยังไม่จบยังไม่จบ
มาก ไม่ได้แกะอันนี้เฉยๆโถ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ใครเพิ่งเข้าสาย
ฮะ
ใครเพิ่งเข้าสาย
บ้า
เถียงดิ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 ผมเก่งอะกับผู้หญิงนี่ผมโคตรเก่งเลยเก่งมาก
ใช่ นิสัยอะชอบเป็นอย่างเงี้ยลุงอะ เก่งกับหมากล้ากับเด็ก คนแก่น่ะกล้าหมด
โอ้ยตบล้มหมดเลย
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรี หมายประจำของผม
อืม
ใน2เทปที่เคยเอามาออกเนี่ยหมายนี้เนี่ยเราเล่นกันแต่ปลาช่อน
อืม
วันนี้เนี่ยเรามาแต่เช้าเลย เพื่อจะหาชะโดสักตัวหนึ่ง
มา
ให้อยู่ในรายการ
เดี๋ยวพี่ปิง นะคนนี้คือ
อ๋อ
อ่า
แนะนำนิดนึง
ก็กำลังจะพูดนี้ก็ขัดเหลือเกิน
เอาเหรอ
ครับนี่ครับผมนี่เป็น
ครับ
น้าแดนนะครับผมถ้าพูด
ครับสวัสดีครั้งครับ
ผมพูดถึงชะโดเนี่ยในเพชรบุรีเนี่ยก็หลายๆท่านก็ต้องรู้จักน้าแดนนะครับมีผลงานตามหน้า Facebook
เยอะไปไหมเยอะไปไหม
<laughs>
มีบ่อยมากผมก็เห็นติดตามผลงานอยู่
ใช่ หนูก็ติดตามชมนะแดนเหมือนกันเห็นอยู่
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เลยพาน้าแดนมาเนี่ยจะให้มาดูว่าบรรยากาศการอ่านหมายการอ่านอากาศการตีปลาจิบอะไรหลายๆอย่าง
ผมว่าน้องปิงพาผมมาเผาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs> ต้องตามชมนะคะตาม
นะครับ
ครับผมครับผม
ชม
เจอกันครับ
อ๋อกบยางริมคลองด้วย
เอาขึ้นมาดิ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟอบ
นะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย
เฮ้ย ขึ้นมาเลยเหรอ
ดึงฟึบเดียว จะโด
เฮ้ย
หลุดไหล คือมันมากคือหลุดตลอดอ่ะ คือกัดมันมากคือมันหลังฝนตกนะคะแล้วปลามก็จะแบบ โหยเหยื่อ
หญิงทำไรหญิง
ฮะ
ทำไรอ่ะ
โดนแล้วไงนี่ช่อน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 
หญิงทำไรอ่ะ ก็อะไรชะโด
โอ้ยชะโดด้วยหว่านึกว่าช่อน ได้แล้วนะคะจากที่หลุดแบบเยอะมาก มาแล้วนะคะแล้วกับเหยื่อกบยางริมคลองเลยตัวนี้เป็นเหยื่อหมาเลยนะคะ อมนิด มิดเมี่ยง พี่
ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
ไว้ นี่ได้มันแล้วนะคะทำไมตัวเล็กอ่ะเนาะ ดูดิแบบดู
คือตามเทปที่แล้วไง
ทำไม
กีกี้พี่เอากีกี้ขึ้นมาให้ดูก่อนอันนี้ก็กีกี้โอ้โห ทำคุยใหญ่มากเลยจ้าของเธอจ้าโอ้จำได้ปลา3
นี่ เทียบ
โล
เต็มปากนะเต็มปากจ้า
โอ้ดิฉันอันนี้นะครับเป็น
ตัวใหญ่เหยื่อจะตัวใหญ่นะคะ
ลาพาร่าสเก็ตเตอร์วีนะครับด้วยสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยฟ้าครึ้มๆเมื่อเช้ามีฝนตกมา จังหวะช่วงหัวเช้าเนี่ยตีผิวน้ำเลยครับไม่ต้องเสิร์ฟกัดกระจายแน่นอนนี่ก็หนูแหวนเปิดก่อนคนแรก
ใช่ผิวน้ำ
ตามมาด้วยน้องหญิงแล้วก็เป็นของผมเนาะ
คือของหนูกัดบ่อยเยอะมาก กัดเยอะหลุดตลอดอะแบบไม่ได้โกหกจริงๆไม่ได้มาโน
ไม่ของพี่แค่ทีเดียว
ของหญิงก็เป็นเหยื่อผิวน้ำนะคะ
ของ พี่ทีเดียว
ของหญิงก็เป็นเหยื่อผิวน้ำหญิงเลือกเฮ้ยอย่าโม้สิหนูกำลังโม้ของหนูโม้
ของพี่ทีเดียว ปล่อยมันปล่อยมัน
ของหญิงก็เป็นเหยื่อผิวน้ำเป็นกบยางนะคะเป็นกบยางริมคลองเต็มปากเลยนะคะ นี่
ไป
ตอนอากาศตอนนี้ต้องเล่นผิวน้ำ
เดี๋ยว
ตามชมกันต่อ
เราตามหาบอสกันดีกว่า
โอเคใช่
โอเคได้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ
ตามชมค่ะ
ไซส์ใหญ่แค่ไหนไปครับ โอ้โหสดสดร้อนร้อน จะเอ๋ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสเก็ตตวี เลื้อยมาแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าชะโดมีตัวนี่ ใส่แน่นอน เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ไหนบอกใครตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไงอะ ฮะ
เฮ้ยแหมไปเอาของใครมาเปล่า
เมื่อกี้เลยนี่เขาถ่ายติดอยู่ด้วยนี่คนดูเขาเห็นกันอยู่
พี่เป้ลบออกเถอะอันเนี้ยช่วงเนี้ยลบไป
เดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้มีใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวรอดูของหนู
เขาตัดไอ้เขากัดกันตามหน้าตาของคนด้วยจริงๆอาจ้าจ้า
เดี๋ยวรอดูของหนูมี 3อัพเดี๋ยวคอยดูตามชมค่ะตามชม
อาจ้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 า
อุ้ยหลุด
ก็วันนี้นะครับมี สมาชิกมาร่วมสนุก อีกหลายท่านมากมี หนูแหวนโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมรออยู่บนน้ำเฉยๆอะขยับนิดเดียวเองอะ
คุยโคตรคุยเลย
อุ๊ย
สมน้ำหน้า
ไม่คือไม่ใช่คือช็อตนี้เนี่ยผมเจอเขาให้มันหลุดไงเพื่อที่จะแนะนำไงว่ามีใครบ้าง
อย่างเงี้ยแหละ คนคุยจะเป็นอย่างนี้นะอย่าเอาอย่างเชื่อหนู
อย่าเอาอย่างอะไรคืออย่างอ๋ออย่าเอาตัวอย่างมึงก็พูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยถึงเนี่ย
อย่าเอาตัวอย่าง
นะครับผมมีสมาชิกมีหนูแหวน
คุณไม่ค่อย
นะครับผมแล้วก็ อันนี้ข้ามไปเอาอีป้านี่ข้ามไป
เหรอ
แล้วก็มีหนูเกตหนูเจด
ได้โดนแล้วโดนแล้วตั้งโดนแล้ว
นะครับผม แล้วก็น้องตั๊ก
โดป๊อป
น้องตั๊ก Natural Fishing นะครับแล้วก็พาเพื่อนมาอีกหนึ่งท่านนะครับส่วนน้าแดงอยู่ตรงนู้นนะ ก็น่าจะสนุกนะครับวันนี้มากันเยอะแยะเลยแล้วก็ฟ้าปิดแบบนี้นี่ผิวน้ำบอกเลยครับว่า บันเทิง
ได้ตัวที่สองแล้วค่ะ ชาโดป๊อก
เนี่ยได้ตัวละ
ตอนนี้ ได้ตัวเดียวคนเดียว <laughs> โตมาที่หลังดังกว่าเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ รำคาญมากอะคนแก่ที่ไหนพูดก็ไม่รู้เดี๋ยวตามชมของหญิงมาที่หลังดังกว่าเดี๋ยวคอยดูจะเอาให้ใหญ่กว่าลุงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ชะโดป๊อกเยอะนะคะตอนนี้ <laughs> นี่วัดลอยช่างตักโดนแล้วนะคะ กี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้ว
ไม่ได้นับว่ะ
ไม่ได้นับด้วยเป็นไงทำร้ายจิตใจมาก รองเท้าไปแล้วสภาพ
เป็นไงบ้างครับน้าแดน
ครับหมายนี้เป็นหมายแบบน้ำตื้นๆนะครับ
อ่าฮะ
ต้องใช้แบบประเภทมิ้นนาวครับ
อืมแล้ว
ขุดลึกไม่ได้เลยครับ
<laughs> ระดับน้ำประมาณไม่เกิน2 เมตรเนาะ
ไม่เกิน2 เมตรต้องเน้นเป็นมิ้นนาวครับ
อ๋อแล้วเห็นนี่กองอยู่นี่ได้ตัวมาตัวหนึ่ง สายพอได้อยู่
ได้ขึ้นมาหลายตัวครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ตอนนี้มันไซส์มันไม่น่าโชว์มองดูไซส์นี้โอเคน่าโชว์หน่อยแต่
อ่า แล้วจากเหยื่อตัวไหนเอ่ย
จากเหยื่อมิ้นนาวตัวนี้นะครับเป็น BX มิ้นนาวของลาพาร่าค่ายลาพาร่านะครับ
อ๋
ครับผมก็ผมจะเลือกใช้อย่างนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่ว่ามันจะตื้นนะครับ
อ กองมาเฉยๆครับหรือว่า
กอมาเฉยๆครับเพราะ
อ๋อ
หมายอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเคาะหรือว่าอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
น้าแดนมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับก็
เออเป็นไงบ้าง
น้าปิงชวนมานี่แหละ
<laughs>
<laughs> โอเคเลยครับสนุกครับ
มาเดี๋ยวเรา
โอเคเลย
เตรียมไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปหา
trophy
โทฟี่กันข้างใน
ไซส์แบบ trophy ครับนี่
อันนี้คือไซส์รับแขก
ใช่ใช่ใช่โอเค
โอเค
ครับผม
อะไรเยอะแยะเนี่ย
มองอะไรอะไรเสบียงทั้งนั้น
อ๋อนี่กะอยู่กี่อาทิตย์
โอ้ยสักปี
นี่ จะมาสปุกนิกกันเหรอเนี่ย
มาม่าไหมอะ
สปุกนิกไม่ไปรับสปุกนิก
อะไร
อะไรเยอะแยะเนี่ย
กุ๊กกิ๊ก
ยัง มาทำอะไรเนี่ย
อืมอยู่เบื้องหลัง
อ๋อนี่เสบียงนี่กะอยู่ 3-4 อาทิตย์เลยว่างั้น
วันเดียว
อ๋อ นี่มีกระป๋องกระเป๋านี่มาสปุกนิกกันเหรอ
อืมไม่ใช่ <laughs> พอเหอะ
ก็หมายตรงนี้เนี่ยครับ ทุกทีแล้วเนี่ยแหนมันจะไม่เยอะแบบนี้มันจะเป็นโล่งมีแหนนิดเดียวแต่วันนี้เนี่ย แหนเต็มผืนเลย ก็วันนี้เดี๋ยวก็เอามาลองดูนะครับเป็น Rapala Scatter Proof มาดูกันว่า มันจะใช้ได้ผลไหมกับการ เลื้อยผิวน้ำ แล้วก็เคาะ เจ้าตัวใบพัดเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับ เนี่ยมายืนใกล้ๆดิอุ๊ยนี่ไงโดนแล้ว โตฉันมาหาโทฟี่ไม่ใช่กีกี้ ก็ชะโดไซส์กีกี้นะครับ กัด Rapala Scatter Proof สร้าง action โดย การเคาะนะครับให้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนนะไม่โดน สร้าง action โดยการเคาะให้ เจ้าใบพัดเนี่ยทำงานนะครับมันจะเสียง มันก็จะเป็นป๊อดๆไป
ใส่ย่อใส่ย่อ ใส่ย่อใส่ย่อ
มันขึ้นตรงนี้มา
ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็สู้ลุงได้อยู่อ่ะ
นี่ผมพูดขี้โม้อ่ะ
ใหญ่กว่าของเก่านิดเดียว <laughs> ทำไมชอบ อวยตัวเองตลอดเลยวะเนี่ยเรา ตัวที่3แล้วนะคะ แต่เป็นยังตัวเล็กอยู่ตอนนี้หญิงกำลังหาตัวใหญ่เพื่อที่มาฆ่าลุงโดยเฉพาะ
น้าแดนตกมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ ถามว่านานไหม
ดัง
มัน
ดัง
ก็นานพอสมควรนะครับก็ครึ่งชีวิตของผมแล้ว
ส่วนใหญ่ที่ตกนี่เป็นปลาอะไรครับน้าแดนที่น้าแดนชอบตกที่สุดเลย
สายชะโดโดยตรงเลยครับ
อ๋อชะโดเน้นๆเลย
สายชะโดโดยตรงครับครับผม
ผมเห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ประจันนะที่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นปลา เอาหมดแหละขอให้ได้ตกปลา
ใช่ฮะใช่ฮะคือผมแบบ ไม่เลือกนะว่าจะต้องเป็นปลานู้นปลานี้แต่ที่ถนัดมากที่สุดก็เป็นชะโดนี่แหละครับ ชะโดเนี่ยที่ว่าถนัดมากที่สุด
มันได้อรรถรสนะได้ความรุนแรงเนาะ
ครับผมครับผมใช่ครับใช่ครับ เราจะได้ มัน แรงบดแรงเบียดมันเยอะมันเยอะครับ
ก็ผมก็เห็นนะครับตาม Facebook นะฮะ
ครับผม
ของน้าแดนชื่ออะไรนะ
แดนเดอะแบทเทิลครับ
แดนเวน The Battle
ครับผมครับผม
ก็มีชะโดให้ดูทุกวันจริงมีทุกวันมีให้ดูทุกวันจริงๆเดี๋ยวเช้ามั่งเย็นมั่งอะไรมั่ง
ว่าไปนะปิงว่าไปนะปิงว่าไป
โอ้โหผมดูนี่ถึงอิจฉาถึงได้บอกว่าน้าแดนมาเลยมานี่เลยวันนี้มาออกไทยแองเกอร์มาสอนผมตกชะโดหน่อยว่าตกยังไง
ยังไม่เจอ trophy เลย
ได้เดี๋ยวบิโอเวลาเยอะแยะดูฟ้าแบบนี้นี่
มีแต่ นะ โอ้อย่างนี้ได้ทั้งวันไหม
ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
นะโอเค
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวเราเล่นกันเรื่อยๆนะ
จัดไปครับผม
ได้ใหญ่หรือไม่ใหญ่ไม่ต้องซีเรียสครับเรามาสนุกกันครับ
จัดไป
โอเคครับ
ก็เล่นผิวน้ำกันจนเพลินแล้วนะ เปลี่ยน หาอะไรแปลกๆเล่นกันดูมากดีกว่า <laughs> อันนี้เป็นเหยื่อที่ผมโมเองเนาะ กับปลาช่อนนี่คงยากหน่อยแต่ก็ถ้ากับชะโดนี่ คงน่าจะได้ลุ้นนะครับ ใช้เป็น จิกกะลิก นะฮะ มาดูกัน ด้วยผลงานเหยื่อฮูลาฮูล่า ละลาละลาไปทะเลฮูเลฮูเล หาเฮทุกเวลา <laughs> ขอบคุณครับน้าแดน นี่ยังไงล่ะ bye bye เหยื่อฮูลาฮูล่านะครับกับจิกกะลิกนะ ก็เมื่อสักครู่นี้พอตีลงไปปุ๊บ เจิกทีเดียว กึกปังรู้เรื่องกระโดดโชว์ตัวสวยงามตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก2.8 โล โดยประมาณ นี่สเก็ตเตอร์พูฟใช้ดี
โดนปล้นโดนปล้น
บ๊อบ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  ไหนจะเอาอะไรมาฆ่าฉัน
เดี๋ยวดู
เอากีกี้มาฆ่าฉันโอ้โห แล้วบอกมาฆ่าฉันโอ้
เกลียด เกลียดมากอ่ะ
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เดี๋ยวคอยดู อันนี้แบบว่าเล่นๆ
ตาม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  อุ้ยยา ตนัน โอ้ยยา จะเอ๋สวัสดีชะโดน้อยสเก็ตวี โอ้ น้อยไหม ว้าวตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะจ๊ะ เอาให้หมดเอาให้หมดก่อน อึ๊บ3 โลกว่า
อุ้ยไอ้กว่าอีก
คิมอยู่ไหนวะ คิมคิมคิมปล่อยปลาปล่อยปลา แต่ปล่อยปลาหน่อย
ไม่ได้เอาครีมมาโถไม่งั้นปล่อยแล้วจริงๆลุง
คือเมื่อกี้เนี่ย ผมตีมาปุ๊บ
โคตรใหญ่เลย
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ผมเห็นแล้ว คลื่นน้ำม
ตาม
ันกระเพื่อมใช่มันตามเสร็จปุ๊บก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันตามมันแต่ยังไม่กัดผมหยุดทีนึง พอหยุดเสร็จปุ๊บผมป๊อกแป๊กอีกทีเดียวปังเรียบร้อย
พอเวลาได้ปลานะพูดมาก
ที่พูดถึงนี่พี่หรือตัวเอง ฮะ นะท่านใดขายปี๊บนะครับ รบกวนติดต่อน้องหญิงนะน้องหญิงต้องการปี๊บ
อ่ะ
หนึ่งหน่วย
เล็กใหญ่นับหนึ่งยังไงน้องน้อยหนูก็ไม่แห้ว
แล้วใครคุยจะฆ่าฉันใครคุยจะฆ่าฉัน
นะ เดี๋ยวดู
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า รอเลยครับน้าแดน โอ้โห ผมกะว่าวันนี้ผมจะต้องมาเชือดน้าแดนโอ้โหสุดท้ายกลับโดนน้าแดนเชือด
ผม ค้นหา trophy อย่างเดียวอะแบบไซส์แบบ รับแขกมันเยอะครับ ขนาดแบบแขนแบบไซส์ประมาณเกือบโลเยอะฮะ
<laughs> ตัวนี้เป็น
แต่ตัวนี้
ได้จากยังไงเอ่ย
ตัวนี้ จาก Skitter Walk นะฮะ
อ๋อเป็นตีสุ่มหรือว่า
ครับไม่ใช่สุ่มฮะตัวนี้ขึ้นจิบ แบบเห็นปากเลยครับ
อ๋อเอาวางก่อนก็ได้วางก่อนก็ได้จ้ะ
ครับ ผมเข้าไปด้านในอ่ะ
อ๋อแล้วตีมันจิบยังไงครับน้าแดน
มันตัวนี้จะจิบสองขยักเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมา แล้วผมก็
สองที
ตีพาดลากมาเคาะทำ action ซ้ำเลย
ตั้ม
ครับผม
บันเทิงเลยทีนี้
ครับผม
หลอกกว่าผมเลย
<laughs>
<laughs>
ตามหารักแท้เจอแล้วครับ
ถือว่าสำเร็จนะวันนี้นะ
โอเคครับ โอเคครับ
บรรลุลุล่วงเป้าหมาย
ครับ ถึงเป้าหมายที่อยากจะมาเจอไซส์แบบอย่างเงี้ย โอเคเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากๆครับ ที่น้าปิงพามาร่วมสนุกกันวันนี้แหละ
ครับผมก็ได้น้าแดนนี่แหละมาช่วยแนะนำเนี่ยในการตกปลาชะโดแล้วก็
ขอบคุณมากๆเลย ครับผม ครับครับ ครับผม
แนะนำสำหรับน้องๆ
ครับผม
มือใหม่
ครับครับ
นะว่าการเล่นชะโดเนี่ยมันจะต้องอะไรยังไงบ้าง
ครับ ฮะฮะ
นะทั้งการอ่านสภาพอากาศ
ครับผมครับผม
นะการอ่านสภาพหมายแล้วก็การดูปลาจิบ
ฮะ ครับผม ก็
อันนี้คือจิบขึ้นมา2ทีปุ๊บ
จิบสองขยักครับ
ตีเลยไปไหม
คือใช่ครับ ต้องให้ไวครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นลักษณะจิบแบบโผล่หัวขึ้นมาสองขยักขยักนี้ต้องให้ไวเลยครับ เหยื่อต้องให้ถึงตัวเขาทันทีเลย แล้วค่อยสร้าง
อ๋อ
action
ป๊อกแป๊ก
ตบเหยื่อมาครับผม
แล้วก็ตุ้มเลย
ตุ้มเลย
โอเค
สับเข้าดั้งเลยครับ
จัดไป โอเคครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยได้แล้ว ตัวที่สาม
หนึ่งสองสามเชียร์ สงสัยวันนี้ได้แต่โม้อย่างเดียว ควานหาจะข่ม ตะลุงไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่แห้วก็พอแล้วค่ะวันนี้พูดไว้เยอะ สุดท้ายก็ได้ชะโดป๊อกเหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้สนุกมากมากครับกดดันครับกดดัน
<laughs> เละเทะกันไปหมดเลยโอ้ดูสภาพ
กดดัน โอ้ลุยด้วยโอ้
แต่คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มคุ้มครับคุ้มคุ้ม
คุ้มมาก โอ้ได้ปลากันเป็นหลักสิบเนาะ
สุดยอด
ตอนเช้า
แต่ละคน
โอ้ย
อากาศดีผิวน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ
สวรรค์เลยครับคือถ้าไม่มีแดดเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยเราตีผิวน้ำกันนี่
สนุกใช่
ใช่
บันเทิงแน่นอนใช่ไหมฮะ
โอ้อากาศเป็นใจด้วยครับวันนี้
มาถึงนี่บันเทิงกันทุกคนเลยหมานกันทุกคนนะคะวันนี้
สำหรับ Thai Angler Together ในเทปต่อๆไปนะครับผมถ้าเจอพวกเราเนี่ย รับประกันได้นะครับเรื่องความสนุกและความฮายังไงแล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ
ถ้าดูทริปนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไทยแองเกอร์ด้วยนะครับ
แล้วฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
จากตรงนี้เลยครับผม
ตรงนี้
เอาตรงนี้
ตรงนี้ดิ
ไปเรื่องตรงนู้นไป
ตรงนี้นะคะตรงนี้อย่าลืม Subscribe นะคะ